นี่แหละครับปลาพวง แรงดีมาก เอาไม่ใช่ปลาพวงเพื่อนๆนึกว่าปลาพวง โอ้โหนึกว่าปลาพวงที่ไหนได้สนากใหญ่ครับ สนากใหญ่ โอ้โห นึกว่าปลาพวงที่ไหนได้สนากใหญ่ฮะ ปลาเท้าเมืองไทยฮะโอ้โหต้นน้ำเลย อืม เนี่ย ปล่อยปลาครับ ปลาสนาก มาแล้ว